เรื่องที่ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดว่า สำคัญบ่สำหรับการมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ คึกคักนะครับเฮ็ดอีหยังกะมีความกระตือรือร้นนะครับ เกิดจากการเริ่มต้นให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงมื้อนี้ผมอยู่ที่ฟิตเนสสระพังทองนะครับบ่ได้ลงทุนจักบาท <laughs> ลงทุนแต่เวลานั่นเองครับแจ้ทุกๆเช้ากะมาเข้าฟิตเนสวันละยี่สิบนาทีเป็นอย่างหน่อยนะครับ ทุกๆมื้อนะครับ อาทิตย์หนึ่งกะมีมื้อหยุดอยู่หนึ่งมื้อสองมื้อนะครับ สิ่งที่ผมสิ เล่นก็คือตอนนี้ผมพัฒนามาถึงการ โฟกัสไปที่หน้าอกนะฮะมันก็สิเล่นท่าง่ายๆประมาณนี้นะฮะ สอง หายใจออก เป็นการพัฒนาลมหายใจด้วยกันครับสาม สี่ ดันหน้าอกขึ้นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมเคยให้คำแนะนำไปว่าในการเริ่มต้นนะฮะในการเริ่มต้นสิ่งที่ต้อง มีก็คือเฮ็ดเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนดัมเบลนะฮะดัมเบล เล่นดัมเบลลูกเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับ ผมก็เลือกอุปกรณ์ที่ที่เล่นอยู่นี่ก็มีหลายแบบอยู่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาแนะนำให้ ลูกกลิ้งก็มีนะฮะลูกกลิ้งอยู่นี่ก็มีฮะ ตอนนี้วัน วันอาทิตย์ก็เลยมีคนเล่นหน่อยหรือว่ามันสายแล้วก็มีส่วนคือกันนะครับ เพิ่นก็สิ กลับบ้านไปแล้วนะครับ อ่านี่ ก็สิมีกระจกให้ส่องตัวเองนะครับว่า การพัฒนาของตัวเองไปถึงไสแล้วนั่นเองครับ ได้เบิ่งด้วยด้านหลังด้านหน้านะครับ เป็นจุดที่เฮ็ดให้คุณสามารถ วิเคราะห์ตัวเองไปนำโตนะครับ วิเคราะห์ตัวเองไปนำโตในการเล่นของคุณแต่ละแบบแต่ละท่าว่าคุณสิพัฒนามันแบบใด <laughs> ครับ อืมอยู่ที่การเลือกของเราแล้วนั่นเองครับ อาจจะมีดัมเบลลูกเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่ผมก็สิมีงานโหนของผมนะฮะดัมเบลก็ เริ่มต้นที่หนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลนะครับเฮ็ดให้มันที่คิดว่ามันง่ายแล้วมันบ่ให้คุณฝืนตัวเองเกินไปนะครับจำดัมเบลรุ่นนี้ก็น่าจะ แปดกิโลนะครับถ้าทางบ้านเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็ใส่ตัวน้อยเลยนะครับยื่นตัวตรงๆนะครับเอามือไฟมาจังสี่หรือถ้ามีดัมเบลอีกลูกคุณก็ถือไขว้หลังไว้ งัดขึ้นช้าๆครับหนึ่ง สองยื่นตัวตรงๆนะครับสาม ช้าๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยออก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮะเฮ็ดตามเลยครับผู้ใดที่มีอาจจะมีเริ่มต้นถ้าบ่มีก็คือขวดน้ำเปล่านะครับไปใส่น้ำ <laughs> ให้มันหนักๆจักหน่อยก็เพื่อใส่เล่นเป็นเซตนะฮะเซตหนึ่งก็อาจจะ เลือกเอาว่าแต่บ่อยากให้ต่ำกว่าสิบหรือสิบห้าต่อฮะผมเล่นสิบแล้วแต่กำลังมือกำลังแขนที่คุณเริ่มต้นนะครับให้เล่นง่ายๆก่อนครับ บ่ต้องไปสนใจอย่างอื่นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลงซ่าขึ้นซ่าครับเก้า สิบครับเล่นซ่าๆแบบนี้อย่าอย่าใส่บางคนเข้ามาแล้วเล่นแบบ <coughs> ลูกหนักเกินไปก็คือมีแรงเหวี่ยงอย่างกี้หนึ่ง สอง สามแรงเหวี่ยงสิมันสิบ่ได้อีหยังนะครับเพราะว่าคุณบ่ได้โฟกัสแล้วก็บ่ได้ตั้งใจมันจริงมันก็สิถิ่มแรงไปถามว่าดีบ่ก็ดีกว่าคนที่ยังบ่ทันได้เริ่มต้นอยู่ <laughs> แต่ว่าเมื่อไหนๆแล้วคุณเข้ามาในฟิตเนสแล้วคุณต้องเรียนให้มันถูกวิธีอ่าคุณต้องเรียนให้มันถูกวิธีแหน่จักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการพวกกระดูกพวกกล้ามเนื้อพวกนี้มันสิตรงมีสรีระของคุณได้ครับคุณก็ต้องหัดเดินหัดยืนหัดเชิดข้อนั่นเองครับมีหลายท่าให้เล่นง่ายๆนั่นเอง อ่าอย่าเดี๋ยวผมก็แนะนำพื้นฐานเบื้องต้นให้ว่าการเล่นของเรามีอย่างไรแล้วมีการโหนนะฮะ โหนตรงนี้ก็ เมื่อคุณต้องการที่จะโหนคุณก็โหนวิธีนี้ เดี๋ยวผมสิให้มึงว่าผมโหนแบบใด อ่า อ่าอันนี้สิมีบ้าอยู่เนาะ นี่ฮะมันก็จับ ผมก็สิดันตัวเองขึ้นไป งอขาจักหน่อยครับ สอง สาๆครับ สาม สี่ ผมบ่ไหวผมก็ บ่พอนะครับบ่ฝืนเอาฝืนตามที่ตัวเองที่ตัวเองเฮ็ดได้นะครับการออกกำลังกายครับบ่ต้องฝืนจนเกินไป ที่ผมแนะนำแนวทางนี่คือ การเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆนั่นเองครับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหรือการดึงเนี่ยครับการดึงคอสะบักเขาเอิ้นหยังหยอกแต่หูแต่ว่าดึง อ่าเดี๋ยวผมจะดึงให้มึง นี่ฮะ แสงจะเยอะเกินไปแม่นบ่ ช้าๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็คือ เพื่อนๆต้องเล่นในลักษณะแบบว่าให้มันง่ายก่อนนะครับเล่นในตรงส่วนที่ว่าคิดว่าง่ายที่สุดนั่นเองครับ พอเฮ็ดให้คุณได้เริ่มต้นแล้วก็ เมื่อรถมันลงภูเขาแล้วมันก็สิ อยากไปต่อนั่นเองครับ ใส่หน่อยๆครับถ้าอยู่บ้านมีเล่นยกอีหยังจักอย่าง หาอุปกรณ์นะครับเริ่มต้น ง่ายๆ ที่คิดว่ามันง่ายเลยนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมไว้ว่าคุณสิดึงแบบนี้จัก สิบเทื่อสามยกต่อมือ ครับมีโปรแกรมในการสร้าง สร้างก็คือถ้าโปรแกรมมันสิเฮ็ดให้คุณพัฒนากล้ามเนื้อไปหน้าถ้าเขามาเล่นแบบสุขภาพโดยตรงบ่ต้องให้เห็นผลลัพธ์หยังก็สามารถที่ สิ อ่าเล่นไปแบบทั่วๆบานๆไปได้นะครับแต่ว่าในเมื่อคุณได้ เริ่มต้น แล้วคุณก็สิเห็นอยากได้อยากเป็นอยากมีเพิ่มขึ้น <laughs> เพื่อความสวยงามของร่างกายแม่นบ่ถ้าคุณมีร่างกายที่สวยงามมีกำลังวังชาคุณก็สามารถไปเฮ็ดงานต่อยอดดูแลคนรักดูแลครอบครัวให้มั่นใจให้เพิ่ม ความมั่นใจในตัวคุณขึ้นได้นะครับฉะนั้นแล้วการที่คุณ ตั้งใจที่สิเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการออกกำลังกายจึงเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อ่ะต่อครับ วิธีจับกะ ฮะ จับอย่างนี้ก็ได้นะครับเราเพื่อที่เราจะดูสรีระของเรา หนึ่ง อันนี้ไม่หนักเท่าไหร่นะครับสอง เดี๋ยวผมเพิ่มสักหน่อย เดี๋ยวผมนี้เข้าไป ยิ่งเบาเกิน กล้ามเนื้อมันไม่ไม่ทำงาน นะครับ นี่ครับทำให้กล้ามเนื้อมัน ได้สัมผัสนะครับกล้ามเนื้อแห่ง ความแข็งแกร่งก็ต้อง เริ่มสร้างมันแบบนี้ครับมือละเล็กมือละน้อยมือละหลายแล้วแต่คุณ แบ่งปันเวลาให้กับร่างกายของคุณเอง อืม อยากให้คุณเป็นคนที่แข็งแรงคุณต้องเริ่มจากเรื่องง่ายๆนะครับวันนี้ครูมิกกี้ มาให้เทคนิคในเรื่องการเริ่มต้น ส่วนมากคนที่ไปบ่ได้เพราะบ่เคยเริ่มต้น เพราะเขาบ่เคยคิดสิเริ่มต้นเขาก็เลยบ่ได้แล้วก็บ่เห็นผลนะครับเมื่อเริ่มต้นใดคุณก็ไปตามทิศทางเมื่อรถมันเริ่มไหลลงจากภูเขาแล้วมันก็สิมองหาแนวทางไปเรื่อยๆให้คุณได้เฮ็ดในเรื่องของการออกกำลังกาย เป็นหลักนะครับเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพดีต้องมีการออกกำลังกายนะพูดได้ว่าบ่ต้องออกก็ได้ดอกคุณอย่าเชื่อครับแต่ร่างกายมันต้องมีการ เคลื่อนไหว โดยการทำงานอ่าโดยยังหลายๆแบบนั่นเองครับสำหรับผมมื้อนี้ก็ เป็นกำลังใจให้คนคนที่กำลังเริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวเองแต่มื้อนี้ครับ สุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดให้กำลังใจครูมิกกี้นำครับเดี๋ยวผมมีเทคนิคในการออกกำลังกายแบบง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ มานำเสนอเพื่อนๆสุผู้สุคนครับมื้อนี้ขอเว้าในเรื่องของสตอรี่บ้านๆนะครับครูมิกกี้สตอรี่อีสานนั่นเองครับสวัสดีครับขอบคุณ